สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร มุลประเวศ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ระบบสารสนเทศในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือ HRIS ค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะมี 1. ข้อมูลที่นำมาใช้ในระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ค่ะ 2. รูปแบบของระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ 3. ประเภทของระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ และ 4. ขั้นตอนการจัดทำระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ หรือ Human Resource Information System หมายถึง ระบบสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกพัฒนาเพื่อให้การสนับสนุนการดำเนินงานการจัดการทรัพยากรมนุษย์ อย่างเช่น การวางแผนอัตรากำลังคน การออกแบบงาน การจ้างงาน ค่าตอบแทนและสวัสดิการ เป็นต้นค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่คอมพิวเตอร์และก็โปรแกรมสำเร็จรูปที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์ แต่การจัดการระบบสารสนเทศงานด้านทรัพยากรมนุษย์ ได้ถูกออกแบบเพื่อใช้สนับสนุนงานด้านต่างๆ เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ มีความถูกต้อง สั้นกระทัดรัด ตรงประเด็น ครบถ้วนสมบูรณ์ ระบบสารสนเทศทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เป็นข้อมูลที่ได้จากการประมวลผลจากข้อมูลในงานด้านทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งผู้บริหารจะได้รับข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วนครอบคลุม สาระสำคัญที่จำเป็น เพื่อที่จะใช้ในการวางแผน การตัดสินใจ และการปฏิบัติงานของบุคลากรในองค์กรอย่างเป็นระบบค่ะ ข้อมูลที่นำมาใช้ในระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ ข้อมูลในระบบสารสนเทศจะช่วยสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ภายในองค์กร การดำเนินงานขององค์กรที่มีระบบฐานข้อมูลกลาง ที่ช่วยให้ข้อมูลที่จะใช้ร่วมกันในหน่วยงานต่างๆ ขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชีและการเงิน ฝ่ายการขายและการตลาด ฝ่ายการผลิตและการดำเนินการ และฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนประวัติในสารสนเทศการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ควรมีข้อมูลที่สำคัญดังนี้ 1. ประวัติส่วนตัวพนักงาน อย่างเช่น ชื่อจริง นามสกุล เพศ วันเกิด สัญชาติ อายุ ส่วนสูง หรือเลขบัตรประชาชน เป็นต้น 2. ประวัติการศึกษาและการฝึกอบรม เช่น ระดับการศึกษา ชื่อสถานศึกษา ประวัติการฝึกอบรม เป็นต้น 3. ข้อมูลทักษะและประสบการณ์ เช่น ขอบเขตงาน ตำแหน่งงานที่เคยทำ หนังสือรับรองการผ่านงาน เหตุผลการลาออก เป็นต้น 4. การจ้างงาน เช่น วันเริ่มเข้าทำงาน รหัสตำแหน่ง ชื่อตำแหน่ง ระดับเงินเดือน เป็นต้น 5. ข้อมูลเพิ่มเติม อย่างเช่น ประวัติความดีความชอบ แผนความก้าวหน้าในอาชีพ สิทธิด้านผลประโยชน์ หรือรูปภาพพนักงาน เป็นต้นค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปแบบของระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะ 1. สภาพแวดล้อมขององค์การหรือสภาพแวดล้อมภายในประเทศนะคะ องค์กรจะต้องพิจารณาถึงโอกาสและข้อจำกัดที่มาจากสภาพแวดล้อมภายนอก เช่น กฎระเบียบของรัฐบาล การแข่งขัน เป็นต้น 2. ระบบการจัดการเชิงกลยุทธ์ เป็นวิธีการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ระยะยาวขององค์การ จะทำให้องค์การสามารถกำหนดแผนทางธุรกิจ และเป้าหมายทางธุรกิจที่เหมาะสมได้ 3. การจัดการทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์ ฝ่ายการจัดการทรัพยากรมนุษย์ จะต้องกำหนดเป้าหมายด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์การ เช่น การคงอยู่ของพนักงาน บรรยากาศในการทำงานและขวัญกำลังใจ การเพิ่มผลิตภาพ เมื่อกำหนดเป้าหมายของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ได้แล้ว จะมีการกำหนดกิจกรรมด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ 4. กิจกรรมด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ จะมีกิจกรรมหลักในการจัดการทรัพยากรมนุษย์คือ การวางแผนการจัดการทรัพยากรมนุษย์ การสรรหาและคัดเลือก การฝึกอบรม การประเมินผลการทำงาน ค่าตอบแทน เป็นต้น โดยการทำงานนี้จะมีสารสนเทศในการจัดการทรัพยากรมนุษย์เข้ามาช่วยในการดำเนินกิจกรรมในเรื่อง ความรู้ด้านไอทีและความรู้ด้านทรัพยากรมนุษย์ 5. สารสนเทศในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ จะช่วยในการดำเนินกิจกรรมในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นไปด้วยความคล่องตัว ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น และ 6. การประเมินผลกิจกรรมการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เป็นการวัดผลการดำเนินกิจกรรมทางการจัดการทรัพยากรมนุษย์ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดจากฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงเป้าหมายขององค์กรด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทของระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ 1. ระบบโครงสร้างองค์กร เป็นระบบส่วนกลางที่ต้องออกแบบให้เชื่อมโยงต่อระบบต่างๆภายในองค์กร เช่น สายการบังคับบัญชาว่ามีกี่ระดับ กี่ตำแหน่ง และก็จะมีคำบรรยายลักษณะงาน และก็ระบุคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานเอาไว้ด้วยนะคะ โดยข้อมูลที่กำหนดขึ้นจะถูกกำหนดเป็นรหัสตัวเลข เพื่อความสะดวกในการบันทึกข้อมูลและสืบค้นข้อมูลค่ะ 2. ระบบการวางแผนอัตรากำลังคน เป็นระบบที่ทำหน้าที่ประมวลข้อมูลของหน่วยงานว่ามีอัตรากำลังเท่าใด หรือว่าอัตราการลาออกของพนักงานเนี่ย จะทำให้ทราบถึงความต้องการอัตรากำลังคนขององค์กรค่ะ โดยระบบสารสนเทศจะสามารถพยากรณ์ความต้องการอัตรากำลังที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ ระบบจะระบุลักษณะงาน ขั้นตอนการทำงาน และจำนวนพนักงานที่เราต้องการค่ะ 3. ระบบการสรรหาและคัดเลือก เป็นกระบวนการเก็บรวบรวมรายละเอียดของผู้สมัครงาน เช่น ข้อมูลส่วนตัว ประวัติการศึกษา และความสามารถพิเศษ เป็นต้นค่ะ เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตรงกับลักษณะของตำแหน่งงานที่เราต้องการค่ะ 4. ระบบประวัติพนักงาน เป็นการจัดเก็บประวัติพนักงานพื้นฐาน อาจมีการสแกนรูปของพนักงานไว้ ซึ่งข้อมูลที่ต้องนำมาใช้ในระบบเนี่ย จะมีการแยกข้อมูลเป็น2ส่วนคือ ส่วนที่เป็นประวัติส่วนตัว และส่วนที่เป็นประวัติการทำงานค่ะ ระบบจะสามารถบันทึกผลการปฏิบัติงานว่าพนักงานเนี่ยปฏิบัติงานดีเด่น แล้วก็มีการกระทำความผิดหรือเปล่า มีการพักงานหรือการรับโทษอะไรไหม ซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมโยงไปยังสัญญาจ้างและสัญญาค้ำประกันได้ค่ะ 5. ระบบการจ่ายเงินเดือน เป็นระบบที่รวบรวมการเบิกจ่ายค่าตอบแทนมาไว้ในระบบ อย่างเช่น รายได้จากเงินเดือนและค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา คำนวณภาษีหักค่าลดหย่อน หรือหักณที่จ่าย และทำการบันทึกข้อมูลรายจ่ายทุกรายการผ่านระบบธนาคารได้ค่ะ 6. ระบบการบันทึกเวลาทำงาน เป็นระบบที่ใช้ในการควบคุมเวลาในการทำงานของพนักงาน เพื่อที่จะสามารถกำหนดรูปแบบตารางการทำงานที่เหมาะสมได้ ระบบสามารถสรุปรายการเวลาทำงาน ประวัติลา และรายงานการทำงานล่วงเวลาได้ค่ะ 7. ระบบการประเมินผล เป็นระบบที่สามารถวัดปริมาณงานที่พนักงานปฏิบัติมาเป็นเปอร์เซ็นต์ในการทำงานได้นะคะ ระบบจะเรียงลำดับพนักงานในฝ่ายเดียวกันที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีที่สุด หรือกำหนดเป็นช่วงการประเมินผลได้ด้วยนะคะ 8. ระบบการพัฒนาและฝึกอบรมค่ะ เป็นระบบใช้ในการพัฒนาและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์ทั้งหมดภายในองค์กร ซึ่งสามารถวางแผนฝึกอบรมในการพัฒนาความสามารถพนักงานให้เหมาะสมกับงาน โดยระบบจะคัดเลือกพนักงานที่มีความจำเป็นต้องเข้าร่วมหลักสูตรการพัฒนาและการฝึกอบรมที่เหมาะสมค่ะ 9. ระบบสวัสดิการ เป็นระบบที่ช่วยในการวางแผนด้านผลประโยชน์ของพนักงานในการจ่ายสวัสดิการที่เป็นตัวเงิน อย่างเช่น การกู้ยืมค่าซื้อบ้านหรือว่ารถยนต์ ค่าเล่าเรียนบุตร ค่ารักษาพยาบาลและการศึกษาต่อ เป็นต้นค่ะ 10. ระบบบริการข้อมูลตนเอง เป็นระบบที่ช่วยให้พนักงานบันทึกข้อมูลและค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลเงินเดือน เป็นต้น เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้ระบบและการบริการข้อมูลตนเอง ซึ่งระบบจะดำเนินงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ของบริษัทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการจัดทำระบบสารสนเทศด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ หลักการทั่วไปในการจัดทำสารสนเทศจะประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาและรวบรวมข้อมูลที่จะนำเข้าสู่ระบบให้เป็นปัจจุบัน เป็นการศึกษาข้อมูลเพื่อเป็นฐานข้อมูลในระบบสารสนเทศการจัดการทรัพยากรมนุษย์ อย่างเช่น การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ การสรรหาและคัดเลือก การพัฒนา ค่าจ้างและสวัสดิการ เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการจัดความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลต่างๆ เพื่อเชื่อมข้อมูลเข้าหากัน ข้อมูลต่างๆที่นำมาจะถูกจัดทำเป็นแฟ้มข้อมูลค่ะ ในแต่ละเรื่องจนเป็นระบบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การจัดวางระบบที่จะนำมาใช้ให้เหมาะสมกับฝ่ายอื่นๆ งานด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ มีส่วนที่สัมพันธ์กับงานอื่นๆ ภายในองค์กร ทั้งงานด้านบัญชี การเงิน การตลาด และการผลิต เป็นต้นค่ะ ซึ่งผู้บริหารทุกระดับสามารถที่จะนำข้อมูลหรือว่านำระบบไปใช้ได้รวมถึงตัวพนักงานเองก็สามารถที่จะนำไปใช้ด้วยได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 การจัดเก็บการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบสารสนเทศ การป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบสารสนเทศจัดแบ่งตามลักษณะต่างๆ ดังนี้ 1. แผนเชิงกลยุทธ์ขององค์การ อย่างเช่น วัตถุประสงค์ และนโยบายด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ 2. ข้อมูลบุคลากร เช่น ทักษะในการทำงาน ความรู้ การฝึกอบรม และประสิทธิภาพในการทำงาน 3. ระบบประมวลผลรายการ ได้แก่ ข้อมูลเงินเดือน ค่าประกันสุขภาพ และเงินสวัสดิการต่างๆ หรือเป็นข้อมูลจากการปฏิบัติงานของพนักงาน เช่น ข้อมูลคำสั่งซื้อ เป็นต้น และ 4. แหล่งข้อมูลภายนอก ได้แก่ ข้อมูลเงินเดือนขององค์การอื่น สถิติการว่าจ้าง ข้อกำหนดเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน เป็นต้น และขั้นตอนที่ 5 นะคะ การนำข้อมูลออกมาใช้และการบำรุงรักษาระบบสารสนเทศ การนำข้อมูลออกมาใช้จากระบบสารสนเทศทรัพยากรมนุษย์ สามารถแสดงผลในลักษณะต่างๆ ได้แก่ ข้อมูลในรูปแบบของตัวเลขและกราฟ ข้อมูลในลักษณะของแบบฟอร์ม เป็นต้น ต่อมานะคะ ข้อควรคำนึงและขั้นตอนการจัดทำระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะ 1. ความพร้อมขององค์กรที่จะพัฒนาไปสู่งานที่ใช้ระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ 2. การรักษาความลับและความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆ 3. ต้นทุนการจัดทำระบบและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องในการทำระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ 4. การกำหนดการสื่อสารข้อมูลจากระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรมนุษย์ไปสู่หน่วยงานอื่น ๆ 5. การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการจัดการทรัพยากรมนุษย์กับคู่แข่ง และ 6. แนวทางของหน่วยงานทรัพยากรมนุษย์ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ